แคะกระปุกด่วนหาง่ายๆรับซื้อเหรียญสิบบาทดูแค่พศรับซื้อทันทีจะเป็นพศอะไรดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับรับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปครับ เดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญสิบบาทนะครับอีกหนึ่งพศนะที่หาง่ายๆนะครับแล้วก็ดูแค่พศก็รับซื้อทันทีนะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเป็นพศอะไรแล้วก็ผมก็จะมาอัปเดตนะครับพวกเหรียญสิบบาทเนี่ยที่ตอนนี้ที่ผมที่ทางร้านผมรับซื้ออยู่นะครับมามาอัปเดตราคาให้นะครับล่าสุดให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่ามีปีอะไรบ้างนะครับผมรับรองว่านะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่ดูคลิปเนี้ยต้องมีเหรียญพศพวกนี้แน่นอนนะครับดูคลิปให้จบดูคลิปให้เข้าใจนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับก็อยู่บนหน้าจอเลยนะครับมี คิว อาร์ Code นะครับก็สแกนกันมาได้นะครับหรือว่า จะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ มีตัวแอดนำหน้านะครับหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เอ็น เอฟ นะครับแล้วก็ เอ็ม เอฟ เจ นะครับบนหน้าจอเลยผมก็พิมพ์ไว้อยู่แล้วนะครับหรือจะแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับเบอร์นี้แอดได้ทั้ง ไลน์ แล้วก็โทรมาก็ได้นะครับสำหรับคนไหนบางคนที่แบบว่าไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับหรือว่าทำ ไลน์ เข้า ไลน์ ไม่ได้ทำ ไลน์ ไม่เป็นอะไรเงี้ยก็โทรมาหาผมก่อนได้นะครับถ้ามีเหรียญหรือมีพระเครื่องจะขายนะครับก็ โทรมาคุยกันก่อนนะครับผมยินดีที่จะรับนะครับซื้อเหรียญนะครับแล้วก็รับเช่าพระนะครับไม่ว่าจะเป็นพระนิยมพระไม่นิยมนะครับพระหลักพระย่อยนะครับพระบูชานะครับผมรับหมดนะครับผมรับหมดนะ นะครับถ้าราคามันโอเคผมก็รับหมดนะครับไม่มีปัญหานะแล้วผมก็อาจจะไปดูให้ที่บ้านด้วยนะครับถ้าคนไหนโทรมาคุยกับผมนะแต่ต้องโทรมาคุยกันก่อนนะครับต้องคุยรายละเอียดกันก่อนนะ นะครับ โอเคนะครับก็ตามนี้เลยช่องผมติดต่อได้จริงรับซื้อจริงนะครับรับซื้อจริงไม่มีมาโกหกหรือเป็นมิจฉาชีพไม่มีเรียกเก็บตังค์กับใครทั้งนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่เหรียญแรกก่อนเลย เหรียญแรกเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับหาง่ายมากๆเลยผมคิดว่าทุกคนต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าจะมีเยอะหรือมีน้อยไม่รู้นะครับก็คือเหรียญสิบบาทนะครับแบบนี้นะครับเหรียญสิบบาทของในหลวงรเก้านะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ที่เป็นแบบปกติเลยนะครับอันนี้รับซื้อทันทีนะดูแค่พศนะครับรับซื้อทันทีเลยนะครับก็คือนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยจำนวนการผลิตเนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะหนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหนึ่งพันเหรียญครับซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะนะในเหรียญสิบบาทเนี่ยนะครับเหรียญนี้ผมก็รับซื้ออยู่นะครับเหรียญนี้ผมรับซื้ออยู่นะ นะครับแต่นะครับอาจจะรับซื้อถ้าได้มาเยอะแล้วอาจจะหยุดรับซื้อได้นะครับอาจจะแบบรับตามจำนวนนะครับรับตามจำนวนนะเพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าให้ผมหาผมก็มาประกาศรับซื้อนะครับ ตอนนี้ราคาที่ผมรับซื้อนะ ถ้าเป็นเหรียญที่สภาพโอเคนะครับ สภาพสวยนะก็อยู่ที่เหรียญหนึ่งยี่สิบบาทนะครับ เหรียญหนึ่งอยู่ที่ยี่สิบบาทนะ แต่ถ้าสภาพแบบ ไม่สวยก็ราคาลดหย่อนลงไปนะครับ ตามสภาพนะ แต่ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ ราคาก็จะขึ้นไปที่หลักร้อยนะ อันนี้ต้องแยกแยะนะครับ เหรียญสวย เหรียญไม่สวย เหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาจะต่างกันนะครับ ต้องอธิบายตามนี้เลย ราคาจะดูที่สภาพเหรียญเป็นหลักนะครับ ถ้ามาสภาพสวย สภาพผ่านใช้ยังสวยอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่เหรียญละยี่สิบบาท แต่ถ้าสภาพลดหย่อนลงไปไม่สวยอะไรเงี้ย ก็ราคาก็จะลดลดลงมาจากนั้นนะครับ แต่ถ้าสภาพ ยู เอ็น ซี เลยก็จะเป็นราคาหลักร้อยนะครับ อ่า อันนี้เคลียร์นะ ผมบอกราคาชัดเจนเลยนะครับ ว่าผมรับซื้อเท่าไหร่ แต่ถ้าจะให้แบบทุกคนไปหวังว่าราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ มันยังไม่ถึงขนาดนั้น เป็นพันอะไรเงี้ย มันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ลองดูกันก่อนได้นะ นี่คือราคาที่รับซื้อไปแล้วมีกำไรนะครับ รับซื้อไปแล้วเอาไปแบบ ออกต่อได้นะครับ เพราะว่าร้านรับซื้อเนี่ยต้องซื้อของไปแล้วต้องขายได้นะครับ ต้องพอขายได้มีกำไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่งั้นก็คงไม่รับซื้อนะครับ ตามนี้เลยเคลียร์ๆพูดตรงๆเลยนะครับ เหรียญต่อไปนะครับที่ผมยังรับซื้ออยู่นะครับ นี่เหรียญสิบบาทแบบนี้เหมือนกันแบบเดียวกัน แต่เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมดูแค่พศเลยนะครับ ไม่ต้องอะไรเลยดูแค่พศพลิกด้านมาปุ๊บดูพศปั๊บนะครับ ถ้าเป็นปีสามสี่ผมก็รับซื้ออยู่นะนะครับ เหรียญปีสามสี่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเหรียญละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานและยังสวย ถ้าเป็นสภาพสวยอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เลย แต่ถ้าสภาพไม่สวยก็เหมือนกันนะครับ ก็ราคาลดหย่อนลงไปตามสภาพนะครับ ตามสภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี ก็หลักร้อยเหมือนกันนะครับสำหรับปีสามสี่นะ นะครับ ปีสามสี่ก็จะผลิตประมาณหนึ่งล้านกว่าเหรียญนะครับ ก็ผลิตเยอะอยู่นะครับ ยังพบเจอได้นะครับ ยังพบเจอได้ผมมั่นใจว่านะครับ ในเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อวันนี้เพื่อนๆต้องมีนะครับ ต้องมีเจอกันบ้างนะครับ อืม เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ไม่ได้หายากนะครับ อ่า แต่บางคนอาจจะมองว่าราคารับซื้อมันไม่ได้สูงมาก อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ ให้เราทุกคนลองไปเช็คราคาได้ว่าราคาตอนนี้ราคามันอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า มันอาจจะบวกลบไม่กี่บาทนะครับ ประมาณนี้แหละ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ก็ลองดูราคาก่อนได้ ถ้าเราพอใจเราก็ขายนะครับ ไม่พอใจเราก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมมารับซื้อสำหรับบางคนที่เขามีกันเยอะๆนะครับ อ่า บางคนเขามีกันเป็นร้อยๆเหรียญ สองสามร้อยเหรียญ บางคนเขามีขนาดนั้นนะ ผมไม่ได้โกหกด้วยนะครับ อันนี้ผมก็มารับซื้อ ถ้ามีเยอะๆมันก็ได้กำไรเยอะนะครับ อันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะ เพราะว่าบางคนชอบบอกว่า เฮ้ย ทำไมซื้อถูกจังนะครับ ถ้าพวกซื้อแพงๆก็ส่วนใหญ่ก็เป็นมิจฉาชีพอะครับ นะครับ ซื้อกันเป็นแสน เป็นหมื่น เป็นแสนอะไรเงี้ย เขาก็จะให้เราโอนตังไปก่อน แล้วก็ต้องระวังนะครับ แต่นี้ร้านผมซื้อจริงนะครับ ก็ราคาประมาณนี้แหละนะครับ ไปกันต่อที่เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปที่ยังรับซื้ออยู่นะครับ รับซื้อตลอดเวลานะครับ ยังรับซื้อกันอยู่ นี่ก็เป็นเหรียญสิบบาทเหมือนเดิมนะครับนี่เหรียญสิบบาทเหมือนกันเลยวันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังเลยนะนี่นะครับดูแค่พศรับซื้อทันทีนะครับก็เป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับนี่ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะ ปีสี่สองนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับประมาณนี้เหมือนกันนะครับดูแค่พศรับซื้อทันทีนะแต่ต้องสภาพโอเคนะต้องสภาพโอเคต้องสภาพสวยหน่อยนะครับถึงได้ถึงได้ราคาตามนี้แต่ถ้าราคาแต่ถ้าสภาพไม่สวยนะครับราคาก็จะลดหย่อนลงไปตามสภาพเหมือนกันนะครับตามสภาพเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยปีสี่สองถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ก็หลัก หลายร้อยบาทอยู่นะครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี เหรียญ ยู เอ็น ซี คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับต้องเข้าใจตามนี้นะครับมันจะมีเหรียญหลายประเภทหลายเกรดนะครับเหรียญผ่านใช้งานเหรียญไม่สวยนะครับเหรียญผ่านใช้งานแต่ยังสวยนะครับเหรียญสวยเหรียญ ยู เอ็น ซี อะไรก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำว่า ยู เอ็น ซี นะครับ ยู เอ็น ซี คือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญที่แกะมาจากถุงนะครับเหรียญที่อยู่ในถุงเดิมๆที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์เดิมๆอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ โอเคแต่ก็ความสวยของแต่ละคนอาจจะมองไม่เท่ากันนะนะครับก็ประมาณนี้บางคนอาจจะบอกว่าเหรียญตัวเองสวยนะครับแต่ทางผมมองอาจจะมองว่าเหรียญมันไม่สวยก็ได้นะครับ ไอเหรียญสวยเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นเหรียญที่ไปล้างไปขัดอะไรมันนะนะครับเหรียญสวยไม่ต้องเป็นเหรียญผิวเดิมนะครับผมดูออกนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาเหรียญไปล้างไปขัดอะไรเงี้ยนะครับแบบนั้นมันจะทำให้เหรียญมันเสียราคานะผมไม่แนะนำนะให้ล้างเหรียญถ้าเราล้างไม่เป็นนะครับอย่าไปล้างนะครับนี่ตามนี้เลยถ้ามีนะครับถ้าเป็น ยู เอ็น ซี ก็หลักหลายร้อยอยู่นะครับนี่สำหรับเหรียญปีสี่สองนะอันนี้คืออีกหนึ่งพศนะที่รับซื้ออยู่นะครับ ที่รับซื้ออยู่แต่เหรียญพวกนี้ถ้าผมได้มาเยอะๆบางทีผมก็อาจจะหยุดรับซื้อบ้างเป็นบางโอกาสนะครับเพราะว่าบางทีมันระบายไม่ทันมันเยอะจริงๆนะครับต้องตามนี้เลยนะ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญนี้รับตลอดรับไม่อั้นนะครับนี่เหรียญสิบบาทนะครับแบบนี้รับตลอดรับไม่อั้นก็คือเหรียญสิบบาท ของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยก็เป็นเหรียญที่ผมรับมาตลอดนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณเหรียญละสี่สิบถึงห้าสิบบาทนะถ้าเป็นสภาพผ่านใช้งานนะครับ อ่าและสภาพยังโอเคอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้แต่ถ้าสภาพสวยสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับก็หลักหลายๆร้อยเกือบพันอะไรประมาณนี้นะถ้าเป็นปีสี่หนึ่งนะครับอ่า ราคาก็จะอยู่ประมาณเรทประมาณนี้แหละนะครับบวกลบประมาณนี้นะครับหลักหลายๆร้อยถึง หนึ่งพัน บาทขึ้นอยู่ที่นะครับ ความต้องการของตลาดด้วยนะครับเหรียญราคาเหรียญทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ความต้องการของตลาดแล้วก็ช่วงระยะเวลาช่วงเศรษฐกิจอะไรเงี้ยนะครับถ้าตลาดมันมีความต้องการเยอะราคามันก็จะขึ้นนะครับเราก็เลือกเวลาดูได้ขายได้นะครับแต่ตอนนี้ความต้องการของตลาดมันยังไม่เยอะนะครับตอนนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีนะนะครับราคาเหรียญอะไรอย่างเงี้ยมันตกหมดนะครับมันตกหมดนะครับผมบอกได้เลยว่ามันตกหมดนะครับส่วนใหญ่มีแต่คนขายนะครับไม่ค่อยมีคนซื้อ นะครับ นอกจากร้านรับซื้อเนี่ยเขามารับซื้อแล้วก็ไปขายต่ออย่างผมเนี่ยร้านรับซื้อผมก็ต้องซื้อไปก็ต้องมีกำไรนะครับ อันนี้ย้ำหลายรอบแล้วนะครับ จะได้เข้าใจนะ จะได้เข้าใจกันนะครับ ผมไม่ใช่นักสะสม ไม่ใช่เป็นแบบคนที่แบบซื้อมาเก็บสะสมเลย อันนั้นก็อาจจะได้ราคาหน่อยนะครับ แต่ผมเป็นคนที่ซื้อมาขายไปนะครับ เก็บสะสมบ้างบางส่วนนะครับ อันนี้ต้องเคลียร์กันอย่างนี้นะครับ จะได้รู้นะนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณราคาเนี่ยนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าสภาพไม่สวยก็ราคาลดหย่อนลงไปนะสำหรับเหรียญปีสิบปีสี่หนึ่งนะครับ อืมนะครับ แล้วเพื่อนๆก็คงถามอีกนะครับ ว่าเหรียญปีสามหนึ่งรับไหมนะครับ เหรียญปีสามหนึ่งผมก็รับนะครับ เหรียญปีสามหนึ่งผมก็รับนะ ตอนนี้ตอนนี้ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะ เพราะมันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ เหรียญปีสามหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะพบเจอในมือของนักสะสมนะครับ จะเจอเป็นแผงเลย จะอยู่เป็นแผงเดิมๆเลย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะ เหรียญปีสามหนึ่งถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับ โอกาสพบเจอน้อยนะ ที่จะไปเจอที่อยู่ในเงินทอนอะไรเงี้ย จะพบเจอน้อยมากนะครับ ในปีสามหนึ่งนะ แต่ผมก็ยังรับนะนะครับ ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ แต่ถ้าสภาพ ยู เอ็น ซี อะไรเงี้ย ก็อยู่ที่หลักร้อยปลายๆนะครับ ถึง หนึ่งพัน บาทประมาณนี้นะสำหรับปีสามหนึ่งนะครับ อ่า ถ้าใครมีก็ส่งรูปมาขายได้นะครับ ส่งเหรียญมาขายกับผมได้นะครับส่วนอีกปีนึงนะครับ ก็ต้องมีคนถามมีแน่นอนแล้วเหรียญสิบบาทปีสามสามนะรับไหมนะครับ รับสิ รับอยู่แล้วนะครับ ปีสามสามผมก็ต้องรับนะครับ แต่มันเป็นเหรียญที่ผมไม่ค่อยประกาศรับซื้ออยู่แล้ว เพราะว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เจอในประเทศไทยจริงๆเนี่ยไม่ถึงร้อยเหรียญเลยนะครับ มันแทบเป็นไปไม่ได้ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ ที่ส่งรูปมาก็เป็นเหรียญที่ดัดแปลงนะครับ เยอะเลยเหรียญที่ดัดแปลงมาจากปีสามเจ็ดมาเอามาเจียหางออกให้เป็นปีสามสามผมพบเจอเยอะมากนะนะครับอ่าส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญแบบนั้นมากกว่านะครับ เหรียญที่เอามาดัดแปลงนะครับอ่าแต่ถ้ามีเหรียญจริงๆปีสามสามเนี่ยผมรับซื้ออยู่แล้ว เหรียญปีสามสามมันหลักแสนขึ้นอยู่แล้วนะครับ มันหลักแสนขึ้นอยู่แล้ว ต้องดูที่สภาพ ถ้าสภาพสวยๆมันหลักแสนขึ้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็บอกไว้ให้คร่าวๆประมาณนี้สำหรับบางคนที่แบบว่าสงสัยนะว่ารับปีอะไรบ้างนะครับ สรุปนะครับคลิปนี้นะที่ผมมารับซื้อวันนี้นะครับ ก็มีเหรียญสิบบาทปีสี่สามนะครับ ปีสามสี่ สี่สอง สี่หนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ สามสามนะ ซึ่งก็หลายพศอยู่นะ ผมคิดว่าต้องเพื่อนๆต้องมีกันบ้างแหละ ไม่มากก็น้อยนะ พศละเหรียญนึงอะไรเงี้ย สองสามเหรียญอะไรเงี้ย ก็ต้องมีกันบ้างนะ นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าอยากจะขายเหรียญให้ผมนะครับ ก็ถ้าเรามีแบบไม่เยอะ เหรียญแต่ละเหรียญไม่เยอะ เราก็ลองรวบรวมกับเหรียญอื่นๆมา แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดู หรือส่งมาสอบถามผมได้นะครับ บางทีผมก็อาจจะรับนะครับ แต่ถ้ามันบางทีมันมีไม่เยอะ มันไม่คุ้มค่าส่งอะไรเงี้ย ก็ต้องดูนะครับว่ามีอย่างอื่นขายด้วยไหมนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีพระเครื่องด้วยอะไรเงี้ย ก็ขายได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูถั่วๆกันไปนะ นะครับ ก็ต้องดูถั่วๆกันไปนะ นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็อยู่บนหน้าจออยู่แล้วนะครับ บนหน้าจอผมขึ้นให้อยู่แล้ว ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ มีแล้วก็มีเบอร์โทรนะครับสำหรับคนไหนที่ไม่ได้เล่น ไลน์ นะ ก็โทรมาได้ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สี่ หนึ่งเก้าหนึ่งห้าหก นะครับ อ่า นะครับ โทรมาหรือจะ add ไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะ ไอ ดี ไลน์ผมก็ add เบอร์ add ไลน์ได้นะครับ มีตัว at นำหน้านะ หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ เอ็น เอฟ นะครับ M แล้วก็ เอฟ เจ นะครับ อยู่บนหน้าจออยู่แล้วก็พิมพ์มาตามนั้นเลย ถ้าทักไลน์หรือไลน์แบบบอกว่าทักไม่ได้เนี่ยก็โทรมาหาผมแล้วกันนะครับ ผมก็จะ add ไลน์กลับไปหาเพื่อนๆนะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับ หรือว่าเป็นพระเครื่องนะครับ ทั้งพระเก่าพระใหม่ พระยอดนิยม พระไม่นิยมนะครับ พระแท้พระ พระที่แบบว่าชาวบ้านเขาอาจจะไม่เล่นกัน ผมก็รับนะครับ ผมก็รับนะนะครับ พระบูชาอะไรเงี้ยผมก็รับ แล้วก็ไปดูพระให้ที่บ้าน ไปเหมาพระที่บ้านก็ได้นะครับ ก็ได้นะ แต่ต้องโทรมาคุยกันก่อนนะ ทุกอย่างต้องโทรมาคุยกันก่อนนะครับ ต้องโทรมาที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่สามสี่หนึ่งเก้าหนึ่งห้าหก นะครับ อ่า โทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ ผมรับซื้อจริงนะครับ ไม่มีเรียกเก็บเงินนะครับ ไม่มีเรียกเก็บค่าเดินทาง ไม่มีเรียกเก็บค่าน้ำมัน ไม่มีเรียกเก็บมัดจำอะไรทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างไปนี่คือฟรีหมดนะครับ จำไว้อย่างเดียวนะครับ ผมไปซื้อพระของคุณนะ คุณไม่ต้องมาเสียตังค์ให้ผมเลยนะครับ มีแต่คุณจะได้ตังค์จากผมเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ถ้ามันมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ